สวัสดีครับ พบกับนายอีทคนชอบลองคนชอบเล่น วันนี้เราอยู่นากันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกับพัดลม ดี ซี สิบสองโวลต์ สิบห้าวัตต์นะครับ ตัวนี้นะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก คนไทยครับ อันนี้ ผมต่อตรง กับสายไฟ หนึ่งจุดห้า สแควร์มิลยาวประมาณ สิบเมตรได้ครับ โจทย์ก็คือ วันนี้คุณยายมานาด้วยครับ แมงหวี่ตอมตา คุณยายไม่ชอบแมงหวี่ขี้เกียจไล่แมงหวี่ก็เลยหิ้วพัดลมมาด้วย แต่ไม่มีไฟครับ เปิดพัดลมไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีแบตเตอรี่ครับ แต่ผมมีแผง ก็เดี๋ยวจะต่อตรงให้คุณยายไปใช้ นี้เราอยู่ขั้นที่ เถียงนาครับ เดี๋ยวมาดูสภาพทุ่งนากัน อันนี้สายไฟนะฮะที่ลากมา อันนี้ปั๊มน้ำโฟร์เจ็ต ถอดระบบไปแล้วฮะ ถอดระบบไปแล้ว ใช้อินเวอร์เตอร์ Perfect อันนี้ไม่คุยถึงครับ ไม่คุยถึง พูดเรื่องพัดลมครับ อ่ะมีสายไฟนะ สายไฟ ผมหาที่วางแผงไม่ได้ฮะ เพราะอยู่ในป่าไผ่ ในร่ม แต่ต้องการใช้พัดลมกันเลยต้องลากสายยาวหน่อย นี่ครับ ทุ่งนาสระน้ำ นะฮะ ถ้ามองดูเงาแดด โอ้ อยู่ไกลมากเลย ผมก็เลยต้องหาที่โยนแผงก่อน ไล่สายไหมฮะ สายไฟสายไฟ มาดูแผงกันครับ นู่นนะครับ โยนอยู่กลางป่าหญ้า นะฮะ ขณะนี้ก็เวลา เก้าโมง เก้าโมงนะฮะ วันที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ข้างล่างผมต่อสายขึ้นมาแล้ว แดงเป็นบวก ดำเป็นลบนะครับ ส่วนพัดลม บวกผมเข้าสีน้ำตาลนะครับ รอไปแล้ว สีดำเป็นลบของพัดลมนะฮะ สายนี้ยาวประมาณ สิบเมตร สิบเมตรฮะ ที่ลากลงมา จากสายนะฮะ ลากลงมา อ่ะ เดี๋ยวผมจ้ำเลย ตรงนี้อ่ะผมอาจจะไม่พันสายนะ คือ ใช้ทำงานชั่วคราว ขออนุญาตนะฮะ ภาพ ถือทำงาน ไม่ถนัดนะครับ ขออนุญาตพันสายแป๊บหนึ่งครับ น้ำตาล น้ำตาลเป็นบวกนะฮะ น้ำตาลเป็นบวกก็เข้ากับแดงบวก เพราะข้างล่างผมแดงเป็นบวกนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตพันสายแป๊บนึงฮะ น้ำตาลกับแดง โอเค พันแล้ว ดำกับดำนะครับ พันแล้ว อันนี้ เนี่ยฮะ บวกลบนะครับ จับได้ครับ สิบแปดโวลต์ไม่ดูดแล้ว แอมไม่สูงนะฮะ แอมประมาณ สอง แอม สาม แอม แผงยนต์อยู่นู่นฮะ แผง ห้าสิบ วัตต์ สองจุดแปด แอมนะฮะ แผงเป็นชนิดโมโน อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูแผงเลยอ่ะ นี่นะฮะ แผงเป็น เป็นชนิดโมโนนะฮะ อึ๊บ ให้ดูแผงกัน มองเห็นไหมเนี่ย อ่ะ แผง ห้าสิบ วัตต์นะครับ แผง ห้าสิบ วัตต์ สิบแปด โวลต์ สองจุดเจ็ดแปด แอมป์นะครับ โอเค โยนไว้อย่างเงี้ยฮะกำลังยึดใช้ชั่วคราวครับ พกพาสะดวก ต่อสายไปแล้วฮะ เดี๋ยวไปเปิดพัดลมกัน ต่อตรงให้คุณยายได้ใช้พัดลมไล่แมงหวี่แล้วมา มาแล้วฮะ โอเค มาดูสวิตช์กันก่อน อันนี้บิดไปที่ ออนแล้วนะฮะ เปิดครับ โอ้โห ใช้งานได้แล้วครับ โอเคไหมครับคุณยาย
ชำนาญได้แล้ว
ทีนี้แมงหวี่ไม่ตอมแล้วฮะ เปิดแรงมากไม่ได้ครับ เบอร์สามแรงไปนะครับ แผงอยู่นู่น ไปปลายน้ำนู่นนะครับ เงาแดดมาแหมไฟฟรี ใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ง้อแบตเตอรี่ สบายครับ ไปอยู่ไหนก็หิ้วไปด้วย โอเคครับผม สวัสดีครับ